สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวหมู่บ้านที่อยู่ลึกมาก ห่างไกลความเจริญ แต่ว่าหมู่บ้านเขาเป็นหมู่บ้านที่ เจริญมากนะ ลืมถ่ายทางเข้าให้ดูนะทุกคน ก็คืออยู่ดอยมูเซอจังหวัดตากก่อนถึงตลาดดอยมูเซอจะมีป้ายบอกว่า ศูนย์พัฒนาชาวเขานะให้เข้าไปทางนั้นนะคะเขาชื่อหมู่บ้านห้วยเหลืองนะคะทุกคน ระหว่างทางที่เรามาก็จะมีวิวสวยๆให้ดูเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้คือเส้นทางยังดีอยู่เนาะ ไปถึงไม่ถึงครึ่งนะคะ เส้นทางก็น่าจะไปประมาณช่วงหนึ่ง พอเราไปถึงแล้วก็จะเจอถนนที่แบบเนี่ย เพราะว่างบไม่พอนะคะ เราก็ต้องทำแบบนี้เพื่อให้รถขึ้นได้ เพราะว่ามันทั้งชันทั้งเขาเวลารถเยอะๆอย่างเงี้ย เวลาช่วงฝนตกอ่ะ มันจะเละมากแล้วก็ขึ้นลำบากมากเลยนะคะทุกคน อันนี้คือต้องใช้ 4 wheel เท่านั้นนะคะ ช่วงหน้าฝน แต่ถ้าเกิดว่าช่วงหน้าแล้งหรือหน้าปกติธรรมดาเราก็สามารถใช้แบบรถธรรมดาเข้ามาได้นะคะ ถ้าเป็นมือใหม่ที่เข้ามาก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงช่วงหน้าฝนนะคะทุกคน อันนี้เราก็เดินทางเส้นนี้เกือบประจำนะคะ แต่ว่าเราก็ยังใช้เวลามากเหมือนกันเป็น1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ กว่าจะไปถึงหมู่บ้านนี้นะคะทุกคน ก็คือถ้าหน้าฝนใครไม่มีโฟร์วีลก็ไม่ต้องมานะคะ หรือไม่ก็จอดรถเอาไว้ที่ปากทาง แล้วก็อาศัยโบกรถที่เขาจะไปหมู่บ้านห้วยเหลืองที่เป็นโฟร์วีลเอาก็ได้นะคะ ทุกคน ชาวบ้านแถวนี้เขาใจดีนะคะ ถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวเนี้ยเขาก็จะจอดรถให้เราขึ้นนะคะ รถเขาจะมีเข้าออกทุกวันนะคะ ไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้กลับมานะคะ ระหว่างทางเราก็จะมีแปลงผักแปลง ผลไม้หรือ ข้าวพืชผักสวนครัวของชาวบ้านสองข้างถนนนะคะ ให้เราชมตลอดเลยนะคะ ว่าเขาทำได้แบบดีมากนะคะ ทุกคนทางก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แบบมีหลุมมีบ่อ เนี่ยเราจะมาได้แค่ครึ่งทางก็จะเป็นทางลุกลังนะคะ ทุกคนมีหลุมมีบ่อแบบนี้เลย เราจะเดินทางไปแบบ วันนี้เรามีธุระนะคะ ทุกคนก็คือเราจะไปงานงานหนึ่งนะคะ ก็คือเนี่ยเห็นรถที่จอดข้างหน้านี้ไหมคันนี้ก็คือเขาไม่ใช่โฟร์วีลนะคะเขาก็เลยต้องจอดเพื่อที่จะโบกรถแล้วก็เข้าไปนะ ดูถนนสิว่ามันแย่มาก อันนี้คือถนนขึ้นดอยนะคะ ทุกคน มีทั้งหินทั้งแบบขี้ดินน่ะ คือถ้าเป็นรถธรรมดาไม่สามารถไปได้เลย แล้วเห็นไหมว่าข้าวโพดผักของชาวบ้านอาจจะสวยมาก งามมาก อากาศวันนี้ที่เราไปก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แต่ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้แต่ไม่มีแดด ก็คือจะมีหมอกลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ระหว่างทางเราก็เจอรถนะคะ ทุกคนถนนมันแคบเราก็ต้องหลบให้รถที่เขามา ไปก่อนนะคะ คือใครมีทางหลบก็หลบให้เขาไปก่อนนะ อย่างเราไปแล้วทางแคบเขาก็หลบให้เรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปแล้วมันไม่เจอแบบทางแคบก็คือของใครใกล้ทางที่มันกว้างก็คือต้องถอยนะคะ ทุกคน เห็นไหมว่ามีป่ามีอะไรแบบน้ำอุดมสมบูรณ์มากที่นี่เชิญชวนมาเที่ยวกันเลยนะคะทุกคนหน้าหนาวนี่สุดยอดเขามีวิวสวยๆด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าวันนี้เราจะเห็นไหมว่าวิวสวยๆของเขาอยู่ที่ไหนนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง เกือบสุดไร่ของชาวเขาแล้วนะคะที่เขาอยู่ตรงปากทางนะคือตรงนี้จะเป็นที่สุดท้ายถ้าใครมาก็คือไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนที่นี่เขาไม่มีโจรไม่มีขโมย ชาวบ้านเขาเป็นกันเองมากตรงนี้จะเป็นที่สุดท้ายของชาวบ้านแล้วที่สองข้างถนนจะมีพืชผักสวนครัว พอเราขึ้นดอยตรงนี้ไปอ่ะ มันจะไม่มีแล้วมันจะเป็นป่าอย่างเดียวเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมว่ามันสกปรกมากระหว่างทางเราก็จะเจอ มีน้ำไหลผ่านด้วยนะคะ ก็คือตั้งแต่นี้ไปเราจะไม่เจอน้ำไม่เจออะไรเพราะว่าเราจะวิ่งตามสันเขานะคะเราจะไม่ลงห้วยนะคะทุกคน พอใกล้ถึงหมู่บ้านเราถึงจะลงนะคะ ตั้งแต่นี้ไปก็จะเป็น ป่าอย่างเดียวเลยเห็นไหมว่ามันจะมีถนน คอนกรีตเป็นช่วงๆเพราะว่าถนนสภาพที่ผ่านมามันแย่มากเขาก็เลยต้องของงบเพื่อจะทำให้รถไปได้นะคะก็คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยมีรายได้เยอะแต่ถ้าใครไม่ออกโฟร์วีลก็คือจะออกจากหมู่บ้านไม่ได้เลยนะคะถ้าใครมีรถแบบธรรมดาเกียร์ธรรมดาก็คือต้องจอดทิ้งไว้หน้าฝนนะคะทุกคนวิ่งได้แค่ในหมู่บ้านเพราะไม่สามารถออกมาข้างนอกได้นะคะ เนี่ยตรงนี้คืองบชาวบ้านนะคะที่ใช้ทำถนนตรงสองล้ออ่ะถ้าไม่ทำก็คือขึ้นไม่ได้ก็คืองบมันไม่มีไงเราก็เลยต้องทำถ้าเกิดว่าไม่ทำชาวบ้านช่วยกันทำนะคะถ้าไม่ทำก็คือรถไปไม่ได้เลยนะคะทุกคน แต่ว่าเวลาหน้าแล้งหรือไม่ก็หน้าหนาวเนี่ยถนนก็จะดีก็จะประมาณนี้ก็คือจะไม่มีหลุมไม่มีบ่อก็คือรถธรรมดาสามารถไปได้นะคะเขามีวิวสวยๆมีโรงเรียนที่แบบดีๆอ่ะหมู่บ้านเขาเจริญมากอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะคะ ระหว่างทางเราก็จะเห็นวิวมีต้นไม้สวยๆเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้ที่เรามามันมีหมอกนะคะทุกคนหมอกคลุมเต็มไปหมดเลยเราไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยนะคะ แต่เราจะรอดูว่าขากลับเราจะเห็นไหมเพราะวันนี้ไม่มีฝนมีแค่หมอก แต่ว่าอากาศบริสุทธิ์มาก รถธรรมดาอย่างทางเรียบๆอย่างนี้ก็ติดได้นะคะทุกคนเพราะว่าพี่โคลนขี้เลนเยอะมากหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ดังแล้วก็เก่าแก่มากอยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะคะ คือเป็นหมู่บ้านที่เขาเรียกเจริญธรรมชาติมากๆเลย ชาวบ้านถ้าใครจะสร้างบ้านจะสร้างอะไรเงี้ยเขาต้องขนนะคะขนหินขนดินขนทราย ขนปูนมาจากในเมืองซึ่งมันไกลมาก แล้วรถคันหนึ่งมันก็จะขนได้แค่นิดเดียวคือชาวบ้านต้องช่วยกันขนเพื่อที่จะทำบ้านอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าสองข้างทางนี้จะเป็นไม้ไผ่ แล้วก็จะปกคลุมไปด้วย หมอกเต็มไปหมดเลย อากาศจะเป็นแบบนี้จนถึงหมู่บ้านเลยนะคะ เห็นไหม ธรรมชาติสวยงามมาก อยากให้มาเที่ยวกัน มันจะมีจุดชมวิวของเขาที่สามารถมองเห็นในตัวเมืองตากได้แบบสวยมาก แต่วันนี้ขาไปเราจะไม่เห็นนะคะ แต่ขากลับเดี๋ยวมีให้ทุกคนได้ดูแน่นอน บอกเลยว่าเดินทางลำบากมาก ชาวบ้านที่นี่เขาอดทนมากนะคะ ที่เขาอยู่ในหมู่บ้าน เขาไม่ทิ้งหมู่บ้านนี้เพราะว่ามันเจริญธรรมชาติอะทุกคน คือเขาอยู่แล้วเขาไม่มีผลผลิตอะไรออกมา เขาก็ไม่อดนะคะ เพราะเขาอยู่ไกล เขาไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะแยะมากมาย เขาอยู่แบบ พอเพียงอะ พอเราเจอรถแบบนี้เราก็ต้องจอดให้เขาถอยนะคะ เพราะว่าทางขึ้นของเรามันแคบ แต่ทางของเขาอ่ะ มันข้างหลังเขาอ่ะ มันมีทางกว้างนะ เขาจะถอยให้เรา แล้วเราก็จะไปแบบสวนกันอยู่ตรงทางกว้างๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวของเขาที่สวยมากๆ แต่วันนี้เรามาคือมันมีหมอกอ่ะ มันไม่เห็นนะคะ พอเรามาถึงตรงนี้ก็คือเลยครึ่งทางแล้วนะคะ ทุกคน เลยครึ่งทางก็คือยังไม่ถึงนะคะ เห็นไหม ป่าไม้อุดมสมบูรณ์สุดๆ ชาวบ้านเขาจะไม่ทำลายธรรมชาตินะคะ เขาจะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างดี แล้วโรงเรียนที่เนี่ยเขาเป็นโรงเรียนที่แบบสอนเด็กได้ดีมาก มีตั้งแต่อนุบาลถึงป.6 บอกเลยว่าอากาศวันนี้หนาวมากๆ ทั้งหนาวทั้งลมนะคะ แต่ไม่มีฝนแค่นั้นเอง ถนนลื่นสุดๆ ถ้าไม่ใช้โฟร์วีลอะมาไม่ได้แน่นอน แล้วเวลาเดินเดินไกลมากนะทุกคน ใช้เวลาเป็นวัน เอาละพอเรามาถึงตรงนี้เขาจะมีว่าดอยปราบเซียนนะคะทุกคน ใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงต้องอดทนรออีกนิดนึง ตรงนี้เขาบอกว่าระวังรถขาขึ้น ถ้าเราขาลงให้เราชิดขวานะคะ เพราะถนนสองเลนที่เขาทำไว้สำหรับรถขาขึ้นเท่านั้น ขาขึ้นมันรถหนักนะทุกคน เราลงดอยไม่หนัก เราก็ต้องชิดขวาให้รถขาขึ้นเขาไปก่อน ชาวบ้านที่นี่เขาจะรู้กันนะคะ มันจะเป็นแค่สองเลนอย่างนี้เท่านั้น ก็คือน้ำใจอะนะทุกคน แล้วชาวบ้านที่นี่เขารู้กัน ถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวเราก็ต้องอ่านป้ายนะคะ ที่เขาเขียนไว้ เพื่อที่จะไม่ผิดพลาดนะคะ พอลงตรงนี้ก็ยังเหลืออีกที่หนึ่ง ก็สองเลนเหมือนกัน ก็คืองบไม่พอนะทุกคน ตรงนี้จะเป็นชิดขวาละ เวลาเราลงก็คือเราก็ต้องชิดซ้ายให้คนที่ขาขึ้นเขาขึ้นมา เพราะเขาคือรถหนักนะคะ นี่เราเจอรถเราก็ต้องหลบนะคะทุกคน พอไปถึงอีกสักพักหนึ่งก็จะถึงถนนคอนกรีตที่เต็มแบบนี้ คือใกล้ถึงหมู่บ้านเต็มที่แล้วนะคะ ระหว่างทางเราจะเจอต้นไม้ที่เขาบอกว่าต้นนี้จะมีผึ้งมาทำรังทุกปี เขาเรียกว่าต้นน้ำผึ้งเดือน 5 มันจะมีอยู่2ต้นนะคะทุกคนสวยงามมาก ก่อนเข้าหมู่บ้านเขาจะเป็นป่าแบบป่าสมบูรณ์แบบนี้เลยสองข้างถนนจะมีต้นไม้ใหญ่เล็กสลับกันไปธรรมชาติสุดๆต้นไม้เขาสวยมากๆเลยนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนได้มาเห็นได้มาดูกันนะคะ ตรงนี้คือเราใกล้ถึงแล้วจะถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ให้สังเกตนะคะทุกคนต้นไม้ใหญ่ป่าอุดมสมบูรณ์คือเราใกล้ถึงแล้วนะคะแล้วจะมีต้นไม้ที่สวยมากนี่เอียงแบบนี้เลยนะคะทุกคนใหญ่มากๆเหมือนกัน เขาจะไม่ทำลายธรรมชาติทางเข้าหมู่บ้านเขาเลยนะคะแล้วเราก็จะมาเจอซุ้มประตูตรงนี้คือเขาจะเขียนว่าบ้านห้วยเหลืองยินดีต้อนรับบ้านห้วยเหลืองนี่คือถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปชมหมู่บ้านเขากันว่าเป็นยังไงนะคะทุกคนบอกเลยว่าเป็นหมู่บ้านที่ลึกลับเก่าแก่แต่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทันสมัยมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านอยู่อาศัย โรงเรียนหรือผู้คนนะคะที่นี่เขามีสัญญาณโทรศัพท์นะทุกคนสัญญาณของ AIS นะถ้าใครใช้ True ก็คือไม่มีนะคะทุกคนถ้าใครมาก็คือใช้ True ก็คือต้องทำใจนะคะ เห็นไหมว่าที่นี่ ตรงหมู่บ้านเขาจะเป็นถนนอย่างดีแหละเพราะมันมีงบของอบต.เขามาช่วยนะคะทุกคนก็คือทุกบ้านเขาก็มีรถนั่นแหละวันนี้เรามางานนะคะเราไม่ได้มาแบบมาเที่ยวเฉยๆเนาะแต่อยากพาทุกคนมาเที่ยวมาชมหมู่บ้านที่แบบอยู่ลึกอยู่ไกลแล้วห่างไกลความเจริญแต่เขาเจริญมากเจริญธรรมชาติเจริญที่อยู่อาศัยนะคะไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาประปาของเขาคือประปาธรรมชาติที่ทำมาจากน้ำ ที่ไหลตาม ห้วยที่บ้านนะคะ นี่เห็นไหมเสาไฟที่เห็นนี่คือเสาไฟแบบ โซลาร์เซลล์นะคะทุกคนที่งบของ หลวงเขาให้มานะคะ นี่หมู่บ้านเขาจะเป็นหมู่บ้านแบบนี้แล้วผู้คนที่เขาเดินทางมางานเนี้ยเขาเดินทางมาเยอะมากนะคะ ตรงนี้จะเป็นสามแยกวันนี้เราจะเดินแล้วพาทุกคนข้ามไปหมู่บ้านจะมีสองฝั่งนะคะฝั่งทางเข้ากับอีกฝั่งนึงคือฝั่งโรงเรียน ก่อนเราจะไปฝั่งโรงเรียนเราต้องข้ามคลองตรงนี้นะคะ ตอนแรกเข้าใจว่าห้วยเหลืองคือห้วยนี้แต่จริงๆเขาบอกไม่ใช่ห้วยเหลืองอยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะซึ่งเราไปไม่ถึงเพราะว่า ตรงนั้นไม่มีถนนดีๆไปคือต้องเดินอีกสักพักหนึ่งมันอยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะทุกคนก็เลยไม่ได้พาทุกคนไปพอเราเดินข้ามห้วยนี้ขึ้นมาก็จะเจอโรงเรียนเป็นอันดับแรกเห็นไหมว่าโรงเรียนเขาสวยงามมากธรรมชาติสุดๆโรงเรียนบ้านห้วยเหลืองเป็นโรงเรียนที่แบบ อยู่ห่างไกลแต่ว่าเด็กๆของเขามีคุณภาพมากนะคะทุกคนอย่างวันนี้ที่เรามามีหลานคนหนึ่งก็ไปแข่งเล่านิทานเด็กอนุบาล2ได้ที่1กลับมานะระดับภาคนะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ระดับภาคเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าระดับกลุ่มนะคะทุกคนนี่เห็นไหม พอเราไปเสร็จเราก็กลับมา ดอกไม้อะไรสวยๆชาวบ้านที่นี่เขาปลูกยาสมุนไพรอะไรเก็บไว้นะคะทุกคนสวยงามมาก แล้วเดี๋ยวขากลับเราจะพาทุกคนไปชมวิวที่สวยๆนะ นี่เห็นไหมขากลับออกจากหมู่บ้านหมอกหายหมด แล้ววิวที่ทุกคนได้เห็นคือวิวจุดชมวิวของเขาที่สวยมากๆแล้วสามารถมองเห็นเมืองตากนะคะ อยู่ตรงนี้มองเห็นเมืองตากได้มองเห็นพบพระนะคะทุกคน อำเภอแม่สอดเนี่ยมองเห็นเลยสวยงามมากๆอยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะคะเชิญชวนค่ะ หมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญแต่เขาเจริญธรรมชาติเจริญความคิดเจริญที่อยู่อาศัยมากๆอยู่ จังหวัดตากอยู่อำเภอเมืองนะคะทุกคนไม่มีไฟฟ้าใช้แต่ชาวบ้านที่นี่เขามีน้ำใจมากๆอยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวนะคะ บ้านห้วยเหลืองค่ะ